ผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้มาล้างบางตู้เย็นเฮา มันสะสมมาหลายหลายฤดูกาลนะครับแช่ช่องฟิตมา แต่นี่ของสดมีเนื้อหมูนะครับบักแก้ว ตับวัวปลาแซลมอน ปลาอย่างนี้ ปลาดอลลี่ปลาหมึกครับมีปลาหมึกครับ แล้วก็ อันนี้เป็นม้ามเป็นบะแก้วเหมือนกันนะท่านเองแต่มันแช่แข็งนะครับเราจะมาล้างบางกันวันนี้ครับทำเมนูจิ้มจุ่มนะจิ้มจุ่มหมูนะครับ จิ้มจุ่มหมูทะเลรวมเดี๋ยวรอติดตามครับเดี๋ยวผมจะให้ดูสูตรน้ำจิ้มสูตรนี้อร่อยครับ ครับผมนี่ครับ ก่อนอื่นเลยมันจะเป็นสูตรของโรงเรียนเองน้ำจิ้มสูตรโรงเรียนนะครับพริกแห้งนะครับกับใบ บักกูทอด แล้วก็เขาก็มีน้ำมะขามเปียกนะครับ เอาไปปั่นด้วยกันนะครับเอาไปปั่น ทอดเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปปั่นเอารอให้มันเสด็จน้ำมันแล้วก็เอาไปปั่นนะครับใส่น้ำตาลปี๊บน้ำปลา พริกแห้งใบบักกูทอดเยอะๆนะครับเอาไปน้ำจิ้ม เนื้อน้ำจิ้มนี่ก็อร่อยนี่ครับน้ำมะขามเปียกต้มเดี๋ยวก็เอาทุกอย่างไปปั่นรวมกันนะครับให้มันหนืดๆแล้วเอาทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มหมูกระทะอร่อยมากเดี๋ยวเราติดตามครับ ครับผมเรามาดูสูตรน้ำจิ้มครับ พริกใบมะกรูดทอดนะครับสูตรโรงเรียนเอากินกับหมูกระทะหรือว่ากินกับ น้ำจิ้มนี่ น้ำจิ้มเนื้อหมูกระทะนี่น้ำมะขามเปียก ต้มไว้ละ ใส่เข้าไปน้ำมะขามเปียกเข้าไป แล้วก็เอาพริก ใบมะกรูดเนี่ยใส่ในเครื่องปั่นนะครับ ถ้ามันมีเครื่องปั่นกับโคกก็ได้แต่ถ้าปั่นมันจะ smooth กว่า เติมน้ำปลาลงไป น้ำปลาลงไปครับ ใส่น้ำปลาไปเนาะเยอะหน่อย เพราะน้ำมะขามเปียกมันก็เยอะ ครับ เติมน้ำตาลทรายลงไป พอประมาณ มันต้องออกหวานๆนิดนึงบ่ให้หวานเยอะ เวลาน้ำจิ้มหมูกระทะแพงๆครับน้ำจิ้มซีฟู้ดแพงๆเขาทำเองเลยเนี่ยครับ จึ๊บ พอปั่นเสร็จก็เอาข้าวคั่วลงไปผสมแค่นั้นก็ได้น้ำจิ้มเดี๋ยวจึงให้ดูครับ ปั่นเลยครับ น้าเลขกินแล้วติดใจเดี๋ยวผมเทให้ดูครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำจิ้มครับนี่ครับพอปั่นแล้ว ครับ ถ้าน้ำจิ้มสุกี้ของเรามันก็มีอยู่แล้วแต่อันนี้เราใจสูตรนี้เผ็ดอร่อยถูกปากนะครับเดี๋ยวให้ดู หอมใบมะกรูดมากๆแล้วหอมพริกทอดครับ มันจะนืดๆนะครับนี่ ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยนึงครับ ครับเติม ข้าวคั่ว เติมข้าวคั่วลงไปด้วยหน่อยนึง ทำเป็นน้ำจิ้ม จิ้มเนื้อย่างก็เหมาะนะครับ หรือว่าจะกินกับน้ำจิ้มสุกี้กินกับจิ้มจุ่ม พวกนี้นะครับ คนๆให้มันกันให้ข้าวคั่วมันหอมแล้วมันจะหนืด เหมาะขนาดกินกับจิ้มจุ่มนี่ครับ ลุงเด่นมากที่สุดเลยอันนี้ครับบักแก้ว บักแก้วสดๆนะเส้งจี้หมู กินกับหมูกระทะหรือว่ากินกับจิ้มจุ่มนี่ครับสุดยอดครับ วันนี้มาล้างช่องฟิตหน่อย บางอย่างก็แช่ไว้เป็น นาน ตับนี่ก็2 เดือน <laughs> ตับวัว สมัยคลิปย่างตับวัวกับพ่อใหญ่จึมหมดนะครับ แล้วก็ นี่น้ำจิ้มครับ มันก็จะมีความหนืดของมัน ครับ ทำง่ายๆเองครับ อร่อยถูกปากแน่นอน น้ำจิ้มนี่นะครับ เอาหมูลวกไปปุ๊บ จิ้มก้อนนี้เข้าไปปุ๊บ มันจะมีความหนืด มันได้มาจากน้ำมะขามเปียกกับข้าวคั่วครับ ได้ความหอม ครับ เดี๋ยวก็หั่นหั่นหั่นผักล้างเรียบร้อยแล้ว ถ้า คนชอบบ่เผ็ดก็น้ำจิ้มสุกี้ มีขายตามท้องตลาด บ่อร่อย <laughs> ต้องอันนี้อร่อย นี่ครับ ทำเนื้อย่างทำอย่างก็ลองไปทำดูครับ สูตรโรงเรียนนี้ครับ อันนี้ สูตรผมนี่ผมไปชิมมาหลายทีแล้ว ดัดแปลงกันเอง อร่อยครับนี่นะ เนืดๆครับ แต่ปรุงรสให้มันได้ อย่าให้มันเปรี้ยวเกิน อย่าให้มันเค็มเกิน หอมพริก อร่อยครับ เดี๋ยวรอนาเล่มาหั่น แป๊บหนึ่งเขาก็พร้อมชิมเลยครับ เวลากินกับพวกจิ้มจุ่มก็ต้องโหระพา ผักบุ้งผักกาดขาวกะหล่ำปลีพวกนั้นครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ก่อนอื่นเลย อยู่คนเดียว ดองโสม โสมใส่ลำไย น้ำเหลืองนี้มากเลยครับ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู ให้ดูสัก ฆ่าเชื้อให้น้อยตอนเย็นๆ ถึงแม้เราจะอยู่คนเดียว <laughs> นาเล่ไปเอาเตาแก๊สน้อยครับ เทลงไปครับ น้ำเหลืองๆ กินน้อยๆ กินแล้วเป็นยาครับ เห็นไหม โสมครับ ครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ เดี๋ยวขึ้นนาเล่มาซอยมาหั่นตับ ดูตับโรงเรียนนี่ครับ ตับวัว โอ้ ทำเป็นจิ้มจุ่มนะครับ ใช่เลยเนี่ย นี่ปลาแซลมอนด้วย นี่ปลาโอ ปลาหมึก โอ้ อร่อยครับ เราเลยซอยให้เลย บักแก้ว นี่บักแก้วสดเนี่ยสุดยอด <laughs> สุดยอดของโปรด ไอ หมูนี่ก็นิ่มนะ เพราะเป็นสันคอหมู ครับ ล้างบางตู้เย็นหน่อย ตู้เย็นเต็มเกิน นี่สันคอที่นี่เย็นนะครับ นุ่มแน่นอน มีด นั่น นี่ อันนี้หมูสด ครับ เอาสไลด์บางๆเท่านั้นจะ นุ่มมากเลยนะ เลยไปไหนมาวันนี้
วันนี้
กว่าจะไปไอ้ใจหนูสวนนั่นเลยได้ไปใจดำเดียว
เอาไปนั่นแหละที่ไปเนี่ย
บอแล้วรอนาเลนี่แหละ
อ๋อไอ้ มันดักมาได้หลายตัวเด้แต่ว่ามันอาจจะเบาบางแล้วแต่ว่ากับซ้ำเย็นนี่ก็พอเดี๋ยว
ไอ้คู่ผมอยู่ในนั่นเลยก็
จะ ฮะ
คู่ผม อันนั้นไหมไอ้
ปุ๊บ กลับไปนั่นบ่ได้มาหาเนี่ยบ่นี่เอาของไอ้ของลุงไพบูลย์ของไม่รู้เลย
อะ ล่องหัว
หาหลังเราของผมนั่นว่าจะมาเอาเนี่ยมาหัน
ของผมก็มี
พอดีเลยไปแวะถามลุงไอ้ไพบูลย์
ของผมไม่ได้ของผมก็มีห้าหกหลังกันนะ
ก็ยังว่ากับว่าถามก็นึกว่าว่างอยู่แถวนี่ก็ว่านึกว่าเมื่อก่อนนี่ก็ว่างอยู่นี่ก็มาหัน
ซื้อซื้อไม่ อะ
ก็นึกว่าขำอยู่รถก็
เออนี่รถบ่มีพูดต้องไปหาก่อนนั้น
ไม่ได้เอาไปไม่ได้เอาไป
อย่างเนื้อแบบนุ่มมากแล้วนี่นะเป็นสันคอครับ ก็ถึงเวลาชิมนะครับลุงเด่นกับจุดเตาละเรามาดูน้ำซุปมันน้ำซุปนี่ทำง่ายมากของลุงเด่นนี่ต้องแบบเข้มข้นหน่อยนะครับ รากผักชีต้นมันเขาก็เอามากินกับ สุกี้เนาะแล้วก็เอารากผักชีรากผักขึ้นช่ายล้างสะอาดนะครับเอามาต้มเป็นน้ำซุปตัว สดร้อนๆครับใส่ซุปหมูก้อนลงไปก้อนหนึ่ง ผมจะซีอิ๊วขาวนิดนึงครับหอมมากเลยเห็นไหม นี่ครับน้ำซุปขั้นพิเศษคือว่าสดกินได้เลยกินแบบชื่นใจนะครับ เตาก็พร้อมแล้วอ่ะพร้อมไปชิมพร้อมกันเลยครับ ถึงเวลาชิมแล้วนะครับ ใส่ไปเลยนั่นเลยครับ
เออ
ที่แรกว่าจะทำเป็นจิ้มจุ่มทำไปทำมาของก็เยอะคนก็เยอะขึ้นกันเลยเอาเป็นหมูกระทะไปเลยจะได้จัดเต็มให้ครับนี่
เออ
ล่างบางครับ
อืม อ่าจับ
น้ำซุปหอมมาก พอใส่ไอ้ ตะไคร้ไม่ใช่ตะไคร้รากผักชี
อันนี้มีเนื้อตับเนี่ยโอ้เดี๋ยวมันไอ้นี่
ผักบุ้งใส่เรื่อยๆกินไปเรื่อยๆครับ
อืม โอ้
ราตรีนี้อีกยาวไกล เดี๋ยววันที่12ไอ้ตั้มใส่แข่งจะมานะ
ปลาหมึกปลาบึกปลาบึกปลาบึก
ปลาหมึกปลาหมึก
มาแก้วมาแก้วมาแก้ว
มะเกี๊ยวสดนี่อร่อยแต่มะเกี๊ยวมันต้องใส่เยอะหน่อยนั่นเลย
เอ
ถ้าใครจะกินแล้วใส่เลย
อย่างย่างย่างเนาะ
เพราะใครจะกินแล้วก็เอาใส่แล้วออกเลย
โยน จุ่มจุ่มเลย
ครับอย่าใส่เหมือนแข็ง
อันนี้เขาเนี่ยปลายังแต่ เรียกบ่รู้เลย
ปลาดอลลี่
ดอลลี่
ถ้าเป็นบ้านเขาก็สวายเมืองไทย
จักหน่อยมันเขาใส่กลับไปเขาบอกเอง
ครับนั่นเลยยกหน่อยนั่นเลย
อ่าเดี๋ยวหาตัวซุปมันต้องเอาตัวนี้บักแก้วโอ้บักแก้วตัวนี้ใส่ได้ตอนนั้นนี่
เดี๋ยวนั่นเลยต้องตักน้ำจิ้มนี้น้ำจิ้มที่ผมทำเนี่ยน้ำเทนั่นเลยชอบอยู่นะเพราะนั่นเลยก็กินบ่อยนั่นเลยก็บอกน้ำจิ้มนี่ใช้ได้
อืม โอ้
ตักใส่ถ้วยแล้วก็เอาไปจิ้มเลยนะครับนี่
ถูกต้องเลยถูกต้องเลยตัวนี้
ครับ
อันนี้ถ้าได้เรียนรู้น้ำเลยลุงเด่นเลยนะนี่น้ำจิ้มตัวนี้
ครับ
แต่ว่า
เออ
ไอ้ที่ว่าเขาเจ๋งๆเนี่ย
เว้าก็บ่ได้ยินนี่ว่า
ชิดซ้ายเลยนี่
หมู่เฮานั่งฟังอยู่พี่ก็ได้ยินอยู่
นี่ นั่นเลยชอบครับไอ้สูตรของลุงเด่นสูตรเนี้ย
กินเขาอิ่มแล้วเด้อ มันเปียกชุดนี้มันเปียก
มันจะเนื้อดีนั่นเลยอ่ะบ่แก้วมันต้องเอาสุกเกิน
เมียบ้านก่อนเด้อ
ชึบมันละ
โอ้ยกินนี่จะก็
อิ่มแล้ว
สุกอยู่แต่ว่าสุก
เขา
เขาก็ป่น
ถ้าสุกเกินมัน
อิ่ม
ปลาอิ่ม
เออ
จะแข็งเซ็งจี้นะครับนี่นะครับ
แล้ว เมียอาบน้ำบ่นี่เปียกหมดโตน
มันก็ที่เขากินก็เอาเลือดหมูอ่ะเขาก็จะจวกปุ๊บกับพอดี
อันนี้นะอัน
เปียก
เดี๋ยวขออนุญาต
จังซี่นะ
ครับครับ
ขออนุญาต
ก็ว่าสิเอาอัน
ไป
อันนี้กำลังเริ่มต้นนะครับเนี่ยกำลังเริ่มต้นนี่
บ้านจังเมีย กลับแต่เดียว
ราตรีนี้ยาวไกล
ขอ
จังเมียจังนอน
ขอเดิบๆก่อนวันนี้
กินนี่
ชึบ
เอาไปสิพอ
กินข้าวสองจานก็อิ่มบ่ได้เลย
น้ำจิ้มเขาทำเองนะครับ
อันนี้คือสวยน้ำจิ้ม
นั่งซื่อก็บ่ได้เห็นบ่นี่
ครับ
นั่งพิงเอานี่
อากาศของเชียงไฮ้กำลังพอดีเหมือนกันนะ ขนาดโรงเรียนไทยโรงเรียนลืมน้ำลายตัวเองอึ๊กกำ
อันนั้น
ว่าแล้วก็จัดยาฆ่าเชื้อไปหน่อยใจครับ
เดี๋ยว
ไป
เดี๋ยว
ใส่
รถมันมีผัก
ขอเบิ้ลตัวนี้หน่อยนึง
บ่แล้ว
เนี่ย
ไปจังไหน
มื้อใด
ใส่ไปเลยน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
มื้ออื่นติ
เมื่อกี้มันขาดเปรี้ยวไปน้อยแต่ว่าเอาน้าวเสริมนี่คือว่า
ไปผันเปียงว่าพี่วันจะไปเมื่อไหร่
เขาทาโรงเรียน
ไปมื้ออื่นติ
ใครเลย
น้ำมะขามเปียกไปแล้วถ้ามันขาดเปรี้ยวเอาเติมมะนาวมันจะได้ความหอม
ไปกับโทรบอกมันถามตัวไปนั่นพี่วันไปยังไงมึงไปจังไหนล่ะ
ครับ จัดยาฆ่าเชื้อไปเห็นตึ๊ด
ใช่เลยวันนี้
ไปนำจิ๋วกับไฟ
สม
หลายวัน 4-5 วันแล้วไม่ได้เจอนาโรงเรียน
รถคันนี้ไปรถคันดำไป
ครับ
<laughs> ไม่ได้มาช่วยกันแล้ว
ไปคิวที
ครับ
เออสิเอาใส่น้ำไปเต็มหลังรถเลย
วันนี้ต้อง คิดย้อนหลังหน่อย
ยาตีนี่ยาวไกลของยังเยอะไอ้ที่ไม่ได้ซอยมาได้หั่นเองยังมี
น้ำหลาย รถลุงหวันใส่ไปบ่เบิด
นี่หยัง
อะไรยก
จะไปหาที่ลุงวันทีเดียว
นี่ครับ
อ่า แล้วก็ไปหับลุงหวันแล้วก็ไปนำกันพุ่นอีก
นี่ครับ เดี๋ยวรอย่างไปเลยๆกินไปเลยๆครับ
บางวันเราไปกัน
อ่า
มันบ่มีมัน
เออ
ปลาหมึกนั่นเลยเอาปลาหมึกหน่อยเหรอ เอ้ยปลาหมึกเออนั่นแหละกรุบกรอบครับตัวนี้เป็นหมึกกระดองมือเนี่ยอร่อยเนี่ยมันกรอบดี ครับ
ว่าจังซั่นล่ะไอ้จิ๋ววางซั่นเด้นี่เว้าความไอ้จิ๋วเว้าเด้นี่
นี่ ใส่เลย หรือว่าน้ำจิ้มนั่นแหละจะเอาน้ำจิ้ม
จิ๋วเว้าฟังแล้วอะ
มันมีน้ำจิ้มสุกี้นะ
จ้า
เดี๋ยวไอ้นั่นนะ
แต่ว่าสุกี้มันจาง ใส่ครับนั่งย้อนแสงหน้ามืด <laughs> อ่ะ
สวยงาม
กรอบกรุบกรุบเลยมึก
โอ้ยเจ็บคอเจ็บคอเจ็บคอ
ตัวนี้นะ ลุงเด่นถ่ายไปพอไป
ยังไงก็พันกินโอ้
หิวไปตามครับ
กินยังไงเอ้ย
ก้อยก็
อันนี้
เดี๋ยวยังไม่ถึงลูกพี่โรงเรียนก่อนเดี๋ยวนี้
นอนละพี่ก้อยมากินหมูกระทะพี่ก้อย
<laughs>
นอนละเต
มาแก้วมัน
ฉากแรกพระเอกต้องมาทีหลังก่อน
ครับจัดเลยจัดเลย
<laughs> เดี๋ยว ให้กองหน้าไปก่อนเดี๋ยวกองหลังให้คัดท้าย
หมูกระทะมากินหมูกระทะเด้อ
นี่ครับ
น้ำจิ้ม เหมาะโรงเรียนน้ำจิ้มมัน
มันจะหอมกลิ่นใบมะกรูดจ้ะ ถ้าสมมติบางทีเขาไปกินทำกินกับครอบครัวครับสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะน้ำจิ้มซีฟู้ด ไอ้น้ำจิ้มมันนั่นน่ะมันจะอร่อยเท่าไหร่
อันบักพุ่นน่ะบัก
อันนี้ทำแล้วอร่อยมากนะครับอันนี้ทำแล้ว
นี่ล่ะนี่ล่ะสิเฮ็ดให้เขาอยู่นี่
มันจะเข้มข้นกว่า
สิเฮ็ดให้เจ้าใจเย็นๆเด้อไอ้แม่เอานี่ให้เด็กน้อยก่อนนะก็ซั่นเนาะ
ลองไปทำดูครับสูตรนี้ มันมีหลายคลิปที่โรงเรียนชอบทำ
สิแต่งไปเขากินแล้วนี่
เดี๋ยว
ปลาดอลลี่
ยังไม่ได้เอาเนื้อปลาเนี่ย
จัดปลาดอลลี่หน่อย ครับ
ไปยังมาเก็บใส่หลายๆหั่นนะ
ดอลลี่
เอามันบ่ทันได้สุกเบิ่งจักหน่อยก่อน
บ่เก็บอัน
เดี๋ยวให้ดูถ้วยกันนะเนี่ย
นั่น เก็บอันดิบๆอะ
มัน ปลามันกลับไปจิ้มกันโดนน้ำจิ้มเนี่ยครับแบบเผ็ดเกินอย่าไปใส่พริก
นี่
นี่พอดีครับ
เก็บดิบๆแบบ ใส่นั่น
ถ้าจะให้อร่อยกว่านี้หน่อยนะครับเอาไปบุกตะไคร้ ไปคั่ว ซอยตะไคร้ฝานบางๆแล้วไปคั่ว
กวนแล้วมะกรูด
แล้วก็ข่า
แล้วมะกรูด
ก็เอาไปซอยแล้วไปคั่วคั่วให้มันหอมก่อนแล้วเอามาใส่น้ำจิ้มนี่เหมือนกัน
แล้วมะกรูดใส่ร่วม
เอาปั้นใส่กันนะครับสุดยอดเลย
ปั้น เอาปั้นเอาบ่
ครับ
แสดงว่ายังมีเด็ดคนนี้อีก
เด็ดกว่านี้อีกอันนี้คือมือละ
เนาะอันนี้
ถ้าว่าจะเอาเด็ดกว่านี้ก็คือใส่ตะไคร้หั่นฝอยคั่วนะครับ
โอเคโอเค
ครับ
คือรู้ว่า เยี่ยมลุงเด่น
ครับ
แค่เปิดหัวบ่ได้
<laughs>
ยังบ่เต็มสูตร
เดี๋ยว
ยังไม่เต็มสูตรนะนี่
ยัง
ถึงเวลาชิมกันแล้วครับทีนี้ กำลังออเดอร์ตอนนี้นะพยายามมากันได้เลย
หลาย
ต้องใส่หลายแต่ขนาดต้นยางยังตายเนาะ
ลุงเด่นมาชิมละ
เด้หลายมันก็ป้าเถอะ
เดี๋ยวเราจะให้ชิมดูบักแก้วหน่อยหนึ่ง
เฮ้ยผักนี่
นี่ครับบักแก้วคือเส้งจีหมูนะครับ
เขียบักนาวนี่มันบ่ธรรมดาเด้อ
เวลาลวกอย่า
เด้
น้ำหมักหอยเชอรี่
คือซุปพอประมาณแต่ว่าต้องเอาจนซุปครับแต่ว่ามันจะกรอบ
ว่าเจ้าของเฮ็ดเองมันบ่ได้อันนั้นเนาะ เอาบัก
แต่บางคนว่าเหม็นนะ
ห้วยแก้วนึงนี่ใส่เอ็น
ใส่จักลิตรนี่
เซ็งจีครับ
ในบัก 25 ลิตรนี่
เริ่มได้ตีกันแล้วครับ
ตายเลยเด้นี่
ยวบลวกหมดซ้ำโดนกำ
เด้
เขาให้ใส่หาซ้อนแกงคนเด้สามซ้อนแกง
บักโทน
อื
หาซ้อนแกง
ม
คันอยากฉีดซุมือใส่สามซ้อนแกง
เวลาจะกินแบบบรรยากาศบรรทุกมันเฮาเนี่ยครับ
อืม
ขนาดต้นยาง
โอ้
ขนาดต้นยางมันต้นใหญ่เด้อขนาดต้นยาง
แม่นตายเป็นบ่
เพียง
กันนะอู้กันเรื่องไอ้
บอกเพียงข้อ
แม่มันยาย
เกษตรมันเฮา
กำลังยอดออก
จันเอาใส่
ย้ายจะไป
แล้วเนาะ
เห็นมาใบมันหนามันบ่เป็นบักพริกมันงามเขียวงาม
ปลูกมะนาวครับนี่ครับให้ดู ใน
โอ้
ตัวมันยังบ่เป็น
ต้องเจือจางกันว่าเนี่ยหอยเชอรี่ว่าน้ำมันหอยเชอรี่เนี่ยว่าหน่อยบ่แม่นแต่นั่น
แต่บางคนก็ว่าบ่ชอบนะ ครับ ผมก็ซิมน้ำจิ้มเขาเลย
พริกบักเขียบักเอือนี่ห้วยเหี่ยว
ลาบ
ภายใน
เลยว่าสิ
ชิมดูเลยครับ
มื้อสองมื้อเลยล่ะ
เออมันรับมันบ่ไหวเนาะ
ดู
เออ
200 ลิตรเขา200นั่นเขาให้ใส่ครึ่งลิตร
1 ต่อ 1,000บ่แม่นเลย1อิหยังเลย1 ลิตรต่อ
ครับเหมาะ
ต่อพันน่ะนะ
1,000 ลิตร
เออ
ถ้าหัวเสียของนั่น
1 ลิตรเออ
แต่ต้อง
คันเข้มข้นจังซั่นสิเป็น1 ต่อ 1,000ละ
200 ลิตรนั้นยังใส่ครึ่ง
เงิน1 ลิตรเนาะ
200 ลิตรอัน1,000 ลิตรคันลิตร1,000มันก็แห้งสี่ ใส่แค่
หมู
มันมีสูตรของมันว่ามันในเน็ตได้ยังไงมันนั่นเขามีให้เราศึกษาแล้ว
ยังว่า20 ลิตรใส่สามช้อนแกงหนึ่งเนาะ
อืมยังว่านะ
บางอย่างก็ขายแป้งเกิน อันนี้หมูขาย ถุงนิดเดียวขายถุงละ
มันสูง
170ปุ๋ยธรรมชาติแต่ไอ้อย่างสักอย่างนี้นะ ที่ยายไปซื้อมาได้ก็ ถุงน้อยเดียวถุงละ100ราคาพิเศษ
หาจุดขายของเขาว่าเยอะเขา
อร่อยน้ำจิ้ม ถ้าสมมติเราไปทำกินที่บ้านเขาเนี่ย
ไม่ธรรมดาแซ่บแซ่บ
น้ำจิ้มมัน แปลงน้ำจิ้มสุกี้แปลงแล้วก็อาจจะบ่ถูกปาก
ยิ้มยิ้มมีความสุขหลายที่ได้อยู่นำแม่เพิ่น
แต่ว่าน้ำจิ้มพวกนี้ทำเองแล้วก็ กินกันได้ไปเรื่อยๆครับแล้วก็ นั่นเลยจะเลยของนั่นเลยช่ำๆ
มีความสุขหลาย
เนี่ยกำลังหมูอันนี้เนี่ยหมูเนื้อข้อดิ
สันคอหมูครับ
อืมเนื้อข้อหมูนี่
จะนุ่ม ครับ
มันออกกำลังกายมันชอบไปหน้าแล้ว
กำลังออก มันอาจจะกลายสเต็กไปหน่อยนึงแต่ว่าก็แล้วนะ
ข้าวโพดมันเด้เฮาบ่เขาโฮมมันก็บ่เขาเด้
อือหื อ
มันนุ่ม
นุ่ม
นุ่มนุ่มสันคอนุ่ม
นะ
ซดยาฆ่าเชื้อใส่แก้วเออนี่ครับ
ไอตัวนี้ ไอตัวเนี้ย
มันใส่มีป่าอยู่ด้วย
ส่วนของสันคอครับ
อือหือ เนี่ยไอตัวเนี้ย
ครับ
อืม
เนี่ย
กำลังพอดีมาลุงเหรียญ
เอา
จัดเลยนั่นเลย
นั่นให้เพิ่นด้วยนะ
ลุงเหรียญตัวไหนตัวเนี้ยอืม
ผมกินแล้วกินแล้ว
นั่นแม่บอกกันหยังก่อน
อืมหือ อือหือ
มน
จุบ
มน
ไอ้มน
มามา
ไอ้มนมาจิ้มจุ่มด้วยกันครับ
มา
นะ
มาจอยกันมาจอยกันอีก อืม
ครับ นี่ขอตัวกินกันต่อขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามครับ หมูกระทะ
นี่แหละ
เนื้อกระทะที่ว่าจะทำจิ้มจุ่มนะแต่ว่าน้ำจิ้มมันสุดยอดเรามาทำน้ำจิ้มสูตรนี้ดูครับ ผมมีหลายคลิปที่ให้ดูแล้วแต่ผมอยากจะให้เพื่อนๆดีกว่าบางคนอาจจะท่านได้ดูแต่
เออ
ทำน้ำจิ้มกันดู อร่อย
มาซุ่มกันเองมา
บ่ได้ยินเหรอ
มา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 กินมากินช่วยกันกินด้วยไอ้บ่าวข้างบ้านครับ
S S S
อันนี้ไอ้บ่าวลำปางนะ
S S S S
คนลำปางไงนะ
S โอเค
ไอ้หนุ่มรถมา
S
ไอ้หนุ่มรถมา
โอเค S โอเค
ไก่ไม่ใหญ่ว่าอะไรมันห่วงยังวะ
เจอเจ้าถิ่นกำลังเคลียร์กับเจ้าถิ่นอยู่
โอเค S โอเค
กำลังเคลียร์กับเจ้าถิ่นอยู่
อ่ะ โอเคโอเคโอเค S โอเค
ไอ้มนมาแล้วครับไอ้นี่นะแล้วเบนซิน
พี่มาพี่มาพี่มานี่มานี่มาจับนี่ มานี่มันต้องซ่อนเดียวกัน
หยุด
ไก่ไม่ใหญ่ว่าอะไร ไข่ต้มมันหวง
ครับเดี๋ยวเรามากินหมูกระทะด้วยกัน
กินกับไม่ใหญ่นะครับนะไม่ใหญ่
เอาไปได้นี่
กินกับไม่ใหญ่นะครับนะ
เอาน้ำมาใส่นี่มันแห้งแล้ว
ยกกันนอผมยกกันนอ
ครับบรรยากาศบ้านทุ่งเขา
เลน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 กินกับไม่ใหญ่ ครับเนาะ
ครับ อยู่ลำปางอำเภออย่างก็
เจโฮมครับ
แจ้ห่มเนี่ยคนแจ้ห่มครับไอ้บ่าวอยู่แจ้ห่ม
ครับ มันเป็นเมืองฮ้อนถ้าบ่เจโฮมมันก็ บ่เย็นจักเตื้อ
อ๋อ
แก่ละโฮม
ครับ
เย็น
แจ้ละโฮมเลยมันบ่
ครับ
เอาเจ๊ก้อยมาเขานะโม
อิ่มแล้วไม่ใหญ่
มาหาครับ
อิ่มแล้ว
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาที่ตามครับขอตัวช่วยกันต่อครับ
นะเอาพี่มาต้นพี่เอา
คืนนี้ราตรีนี้ยาวไกลครับ
อีกไข่ต้ม